รับมืออากาศเปลี่ยนแปลง ค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีลมแรง ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ราวๆร้อยละสิบของพื้นที่ ในขณะที่ภาคใต้ยังมีฝนต่อเนื่อง ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เสี่ยงน้ำท่วม โดยพื้นที่รับฝนในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ในตอนกลางวันยังคงมีอากาศร้อน โปรดดูแลรักษาสุขภาพ